วันนี้มาผัดผักบุ้ง ไฟแดงกันนะจ๊ะ เป็นไฟแดงป่ะไม่รู้ เรามาหั่นผักบุ้งกันเลย นี่คือผักบุ้งนานะ ไม่ใช่สีเขียว สีเขียวมัน ผักบุ้ง ผักบุ้งจีน นี่ผักบุ้งนา พอหั่นผักบุ้งเสร็จแล้ว แล้วเราก็มา ตำพริกพริกนะตำพริกแห้งให้ให้ละเอียด ก็ใส่กระเทียมลงไปสักสามกีบ คนไหนชอบแหลกก็เอาแหลกเลย คนไหนไม่ชอบแหลกก็เอาบุบุพอแตก แล้วแล้วเราก็ปรุงเครื่องกัน เราก็มาใส่พริกที่เราตำพริกกระเทียมที่เราตำ ใส่เต้าเจี้ยวหน่อยนึง อืมเต้าเจี้ยวตั้งหน่อยอย่าไปใส่เยอะเค็ม ซอสฝาเขียว น้ำรสดี หน่อยนึง น้ำมันหอย ปลาอะไรก็ได้แล้วแต่เราชอบ ใส่ลงไป ใส่ผงนัวหน่อยนึง ก็ช้อนชา เรามาตั้งกระทะเสร็จแล้วเราก็มาใส่น้ำมัน รอน้ำมันร้อน กระทะร้อนแล้วเราก็มาใส่ผักบุ้งลงไป รอมันสุก สักนาทีสองนาทีก็ขึ้นได้เลย แล้วแล้วเราก็มาเทใส่จานกัน เป็นนั้นเสร็จแล้วผัดผักบุ้ง